การใช้งานจริงของโดรนจากไร่นาถึงสนามรบ ถ้าคุณเคยคิดว่าโดรนเป็นเพียงของเล่นถ่ายภาพมุมสูง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาดูอีกด้านหนึ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น เพราะโดรนในปัจจุบันไม่ได้เป็นเพียงกล้องบินได้ แต่มันได้เข้าไปอยู่ในแทบทุกมุมของสังคม ทั้งในภาคการเกษตร อุตสาหกรรม การกู้ภัย ศิลปะบันเทิง และแม้กระทั่งในสนามรบ ที่เดิมพันด้วยชีวิต นี่คือเรื่องราวการใช้งานจริงของโดรน จากไร่นาเขียวชอุ่ม ไปจนถึงสมรภูมิที่ดุเดือดที่สุด
รู้จริงหรือแค่คิด
มาเริ่มจากสิ่งที่ใกล้ตัวและสำคัญที่สุดของมนุษย์ นั่นคือการเกษตร เมื่อก่อนเกษตรกรต้องเดินพ่นยาฆ่าแมลงหรือปุ๋ยด้วยตัวเอง ใช้แรงงาน ใช้เวลา และเสี่ยงต่อสารเคมี แต่เมื่อมีโดรนการเกษตรทุกอย่างเปลี่ยนไป โดรนสามารถบินพ่นปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงได้ทั่วแปลงอย่างรวดเร็ว ประหยัดทั้งเวลาและแรงงาน ไม่เพียงเท่านั้น โดรนยังติดกล้องและเซ็นเซอร์ที่วิเคราะห์สภาพต้นพืช ตรวจจับความชื้นในดิน หรือแม้แต่เช็คว่าพืชส่วนใดขาดสารอาหาร ข้อมูลเหล่านี้ทำให้เกษตรกรรู้ได้ว่าควรดูแลแปลงตรงไหนมากเป็นพิเศษ แทนที่จะทำทุกอย่างเหมือนกันทั้งแปลง นี่คือการทำการเกษตรแบบแม่นยำ หรือ Precision Agriculture ที่ช่วยเพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ต่อมาที่อุตสาหกรรมเหมืองแร่และก่อสร้าง คุณอาจไม่รู้ว่าโดรนกลายเป็นผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้ในการสำรวจพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มนุษย์เข้าถึงยาก ในอดีตการสำรวจเหมืองต้องใช้ทีมงานจำนวนมาก ใช้เวลาเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน แต่ทุกวันนี้โดรนสามารถบินสำรวจและสร้างแผนที่สามมิติได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง มันยังใช้ตรวจสอบปริมาณแร่หรือสต็อกวัตถุดิบได้อย่างแม่นยำ ในงานก่อสร้าง โดรนช่วยถ่ายภาพมุมสูงเพื่อติดตามความคืบหน้า และช่วยตรวจสอบโครงสร้างอาคารว่ายังปลอดภัยหรือไม่ แทนที่จะต้องส่งคนไปปีนเสา ปีนตึก โดรนทำงานแทนได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ทำให้อุตสาหกรรมเหล่านี้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยขึ้นอย่างมาก พูดถึงเรื่องความปลอดภัยแล้ว มาดูบทบาทของโดรนในภารกิจกู้ภัยและรับมือภัยพิบัติ เมื่อเกิดแผ่นดินไหว น้ำท่วม หรือไฟป่า หลายครั้งที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้ทันที แต่โดรนสามารถบินเข้าไปเพื่อสำรวจความเสียหาย ค้นหาผู้รอดชีวิต และส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้เจ้าหน้าที่ ในบางสถานการณ์ โดรนยังสามารถนำยา อาหาร หรืออุปกรณ์ช่วยชีวิต ไปส่งให้ผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่อันตราย นอกจากนี้ โดรนที่ติดกล้องอินฟราเรดยังสามารถมองเห็นคนในความมืดทำให้การค้นหามีประสิทธิภาพมากขึ้น หลายครั้งโดรนช่วยให้การกู้ภัยทำงานได้เร็วขึ้น และช่วยชีวิตคนได้จริง ๆ อีกหนึ่งการใช้งานที่น่าสนใจคือในด้านศิลปะและความบันเทิง คุณอาจเคยเห็นการแสดงโดรน light show ที่มีโดรนหลายพันตัวบินขึ้นไปบนท้องฟ้า จัดเรียงตัวเป็นภาพต่างๆ สร้างความตื่นตาตื่นใจแทนการจุดพลุ การแสดงเหล่านี้ไม่ได้มีแค่ความสวยงาม แต่มันแสดงถึงความสามารถของเทคโนโลยี ที่ควบคุมโดรนจำนวนมหาศาล ให้บินอย่างแม่นยำพร้อมกันโดยไม่ชนกันเลยแม้แต่ลำเดียว นอกจากนี้วงการภาพยนตร์ โฆษณา และกีฬา ยังใช้โดรนในการถ่ายภาพที่แปลกใหม่และน่าทึ่ง ภาพที่ครั้งหนึ่งต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ราคาแพง วันนี้โดรนขนาดเล็กก็ทำได้ไม่ต่างกัน และนี่ทำให้ศิลปินและนักสร้างสรรค์เข้าถึงมุมมองใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน และตอนนี้มาถึงส่วนที่คนทั่วโลกจับตามากที่สุด นั่นคือการใช้โดรนในสนามรบ ในสงครามยุคใหม่ โดรนกลายเป็นอาวุธที่เปลี่ยนเกมอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่เครื่องมือสอดแนมอีกต่อไป แต่กลายเป็นระบบอาวุธที่สมบูรณ์ เริ่มจากโดรนสอดแนม หรือที่เราเรียกกันว่า ไอ เอส อาร์ ย่อมาจาก Intelligence Surveillance and Reconnaissance มันทำหน้าที่เป็นดวงตาบนท้องฟ้า บินขึ้นไปเหนือพื้นที่ศัตรูโดยไม่ต้องเสี่ยงนักบิน โดรนพวกนี้ติดกล้องความละเอียดสูงที่สามารถซูมเห็นรายละเอียดจากระยะไกลหลายกิโลเมตร บางรุ่นติดกล้องอินฟราเรดที่มองเห็นความร้อนทำให้ตรวจจับคนหรือยานพาหนะได้แม้ในความมืดสนิท ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งกลับมาแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้ทันที โดรนสอดแนมขนาดใหญ่อย่าง เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ของสหรัฐ สามารถบินได้นานถึง สามสิบ ชั่วโมง ความสูง ห้าหมื่น ฟุต และครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางมหาศาล มันเหมือนมีดาวเทียมส่วนตัวที่บินต่ำกว่าและเคลื่อนที่ได้ แต่ที่น่ากลัวกว่าคือเมื่อโดรนเหล่านี้ไม่ได้แค่มองเท่านั้น แต่มันยังสามารถโจมตีได้ด้วย โดรนโจมตีหรือ Combat Drone ถูกติดตั้งขีปนาวุธและระเบิดขนาดต่างๆ โดรนอย่าง Reaper สามารถบรรจุขีปนาวุธ Hellfire ได้ถึง แปด ลูก หรือระเบิดนำวิถีแม่นยำหนัก ห้าร้อย ปอนด์ การโจมตีด้วยโดรนทำได้หลายรูปแบบ บางครั้งเป็นการโจมตีเป้าหมายที่วางแผนไว้ล่วงหน้า บางครั้งเป็นการโจมตีฉับพลันเมื่อพบเป้าหมายโอกาส และที่น่ากังวลที่สุด คือการโจมตีแบบกำจัดเฉพาะบุคคล ที่โดรนติดตามเป้าหมายคนใดคนหนึ่ง รอจังหวะที่เหมาะสม แล้วยิงขีปนาวุธ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด คือในสงครามต่อต้านการก่อการร้าย โดรนของสหรัฐถูกใช้โจมตีเป้าหมายในอัฟกานิสถาน ปากีสถาน เยเมน โซมาเลีย และซีเรียนับพันครั้ง การโจมตีบางครั้งแม่นยำสูง แต่บางครั้งก็มีพลเรือนบริสุทธิ์เสียชีวิตไปด้วย ซึ่งสร้างความขัดแย้งทางศิลปะและกฎหมายระหว่างประเทศอย่างมาก แต่โดรนทางทหารไม่ได้มีแค่ตัวใหญ่ราคาแพงเท่านั้น ที่น่าตกใจกว่าคือโดรนขนาดเล็กที่กำลังเปลี่ยนสงครามไปตลอดกาล ในสงครามยูเครน โลกได้เห็นการใช้โดรน เอฟ พี วี หรือ First Person View ที่นักบินใส่แว่น วี อาร์ บังคับโดรนเหมือนกำลังเล่นเกม แต่จริงๆ มันบินเข้าไปชนเป้าหมายพร้อมระเบิด โดรนพวกนี้ถูกสร้างจากชิ้นส่วนพาณิชย์ใช้ทั่วไป ราคาตัวละไม่กี่หมื่นบาท แต่สามารถทำลายรถถังราคาหลายสิบล้านได้ นี่คือการเปลี่ยนสมดุลของสงครามอย่างสิ้นเชิง เพราะฝ่ายที่มีทรัพยากรน้อยกว่า สามารถสร้างโดรนปริมาณมาก และใช้กลยุทธ์ฝูงโจมตีได้ ทั้งสองฝ่ายในยูเครนใช้โดรนนับหมื่นตัว ทั้งเพื่อสอดแนม ชี้เป้า โจมตี และแม้แต่ทิ้งระเบิดแบบด้วยตนเอง บางครั้งโดรนบินลงมาหย่อนระเบิดเล็กๆ ใส่หลังคายานพาหนะ หรือบินเข้าไปในหลุมหลบภัย วิธีการรบแบบนี้ไม่เคยมีมากขึ้นในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีโดรนทะเลหรือ Unmanned Surface Vehicle ที่ยูเครนใช้โจมตีเรือรบรัสเซียในทะเลดำ โดรนเหล่านี้เป็นเรือเล็กๆ ไร้คนขับ บรรจุระเบิดหนักหลายร้อยกิโล แล้วพุ่งชนเรือศัตรู มันทำลายเรือรบขนาดใหญ่ได้จริง และเปลี่ยนการรบทางทะเลไปอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเทคโนโลยีโดรนฝูง หรือ Swarm Drone ที่หลายลำบินประสานกัน แบ่งหน้าที่ ตัดสินใจร่วมกัน และโจมตีจากหลายทิศทางพร้อมกัน จินตนาการว่าโดรนหลายสิบหรือหลายร้อยตัว บินเข้าโจมตีเป้าหมายเดียวกัน ระบบป้องกันจะสกัดกั้นได้หมดหรือไม่ นี่คือฝันร้ายของนักยุทธศาสตร์ทั่วโลก จีนได้สาธิตโดรนฝูงที่บินพร้อมกันถึง หนึ่งพัน ตัว สหรัฐกำลังพัฒนาโดรนฝูงที่ปล่อยจากเครื่องบินรบ บินไปทำภารกิจแล้วบินกลับมาเอง อนาคตของสงครามอาจไม่ใช่การส่งทหารนับพัน แต่การปล่อยโดรนนับหมื่นแทน และแน่นอนว่าเมื่อมีโดรนก็ต้องมีการต่อต้านโดรน หลายประเทศพัฒนาระบบตรวจจับและสกัดกั้นโดรนอย่างจริงจัง เรดาร์เฉพาะที่ตรวจจับโดรนขนาดเล็ก ระบบรบกวนสัญญาณที่ตัดการสื่อสารระหว่างโดรนกับผู้บังคับการ ปืนรบกวนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำให้โดรนตกลงมา บางประเทศใช้โดรนดักจับโดรน โดยมีตาข่ายหรือเชือกไปจับโดรนศัตรูกลางอากาศ บางที่ฝึกนกอินทรีให้โฉบจับโดรน และที่ทันสมัยที่สุดคือระบบเลเซอร์กำลังสูงที่ยิงเผาโดรนได้ในเสี้ยววินาที อิสราเอลพัฒนาระบบไอรอนโดมให้สามารถสกัดกั้นได้ ตุรกีมีปืนต่อสู้อากาศยานที่ยิงโดรนได้อัตโนมัติ รัสเซียใช้ระบบรบกวนสัญญาณขนาดใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่หลายสิบกิโลเมตร การแข่งขันระหว่างโดรนและการต่อต้านโดรน จึงกลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่พัฒนาไปพร้อมกัน สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุด คือการพัฒนาโดรนอัตโนมัติที่ตัดสินใจฆ่าได้เอง โดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ เอ ไอ ที่จดจำใบหน้า วิเคราะห์เป้าหมาย และตัดสินใจโจมตีได้เอง นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์และนักกฎหมายหลายคนกำลังเรียกร้องให้มีการห้าม เพราะมันอาจนำไปสู่สงครามที่ปราศจากมนุษยธรรม ปัจจุบันมีโดรนทางทหารหลายประเภท ตั้งแต่โดรนขนาดเล็กที่ทหารคนหนึ่งพกได้ เช่น Switchblade ของสหรัฐ ที่เป็นโดรนติดระเบิดแบบพกพา ยิงขึ้นไปแล้วบินไปหาเป้าหมายเอง ไปจนถึงโดรนขนาดใหญ่เท่าเครื่องบินรบ เช่น เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ด ของจีน หรือ เอส เจ็ดสิบ โอไครอนของตุรกี ที่สามารถบรรจุอาวุธหนักและบินได้ไกลหลายพันกิโลเมตร แต่แม้การใช้งานในสนามรบจะฟังดูน่ากังวล ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยีจากภาคทหารมักจะไหลย้อนกลับมาในภาคพลเรือน หลายสิ่งที่เราใช้ทุกวันนี้เริ่มต้นจากทหาร ไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส อินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่ไมโครเวฟ และโดรนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชัดเจน เมื่อมองโดยรวมการใช้งานของโดรนจึงกว้างขวางกว่าที่เราคิดมาก จากไร่นาที่ต้องการผลผลิตที่ดีกว่า จากเหมืองและตึกสูงที่ต้องการความปลอดภัย จากพื้นที่ภัยพิบัติที่ต้องการความช่วยเหลือด่วน จากเวทีการแสดงที่ต้องการความตื่นตา ไปจนถึงสนามรบที่เดิมพันด้วยชีวิต โดรนได้พิสูจน์แล้วว่ามันคือเครื่องมือที่ทรงพลัง และสามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้ตามความต้องการของมนุษย์ ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นว่าโดรนไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีใหม่ แต่มันคือแพลตฟอร์มที่สามารถต่อยอดไปได้อีกมาก คำถามที่น่าคิดคือ ในอนาคตเราจะเลือกใช้โดรนไปในทิศทางไหน จะใช้มันเพื่อการเกษตรและการกู้ภัยที่ช่วยชีวิต หรือจะใช้มันเพื่อสงครามและการทำลาย อนาคตของโดรนจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมนุษย์ทุกคนด้วย และนี่คือเรื่องราวการใช้งานจริงของโดรน จากไร่นาสีเขียวไปจนถึงสนามรบสีเทา จากเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มผลผลิต ไปจนถึงอาวุธที่เปลี่ยนสมรภูมิ ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าโดรนได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลกเราแล้ว ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ มันได้กลายเป็นเทคโนโลยีที่ขาดไม่ได้ และยังคงเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่เราต้องคอยเฝ้าดู
Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to support us in creating more content.